สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สวัสดีอาจารย์ที่รักและชื่นชอบ ในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2568 นะครับ ศักราชใหม่แล้วครับ วันนี้ นะครับ มาทักทายกัน ในวันหยุดนะครับ วันที่ 1 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตเชลย นะครับ ที่ต่อได้เมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะครับ ได้หลายแต้มอยู่นะครับ ที่ลงคลิปไปก็ ไปต่อไล่ขิงทรงขนองนะครับ ได้มา4แต้มนะครับ ส่วนของเซียนเข่งก็ได้1แต้มนะครับเซียนเข่งก็ให้ผมมาเลี้ยงนะครับ หมายไล่ขิงทรงขนองก็เป็นหมายที่ คนในพื้นที่ค่อนข้างหวงห้ามนะครับ ก็ ถ้าเขาไม่ให้ต่อเราก็ย้ายหมายไปต่อนะครับ วันนั้นก็เก็บมา5รวมกับเซียนเข่งก็เป็น5แต้มนะครับ มาอัปเดตเชลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เชลยนะ ตัวนี้เป็นเชลยที่ผมต่อได้3เดือนแล้วล่ะครับ เป็นลูกนกนะครับ แล้วผมก็เอามาป้อนนะครับ เอาอาหารป้อนใส่มือนะครับเขาก็จิกจิกกินนะครับ ตอนนี้กลายเป็นนกเล่นคนไปแล้วครับ เริ่มโตเป็นหนุ่มนะครับ อายุคง3เดือนนะครับ ใส่กรงใหม่เลยนะครับกรงที่ นะครับ ของอาจารย์เจษฎานะครับ แสงดีนะครับ แบ่งมาจาก ขอนแก่นนะครับกรงใบนี้ ผมก็มาตกแต่ง ให้ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ กรงราคาประหยัดนะครับ แต่สวย เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับเชลยที่ผมต่อได้นะครับ ประมาณ เอาประมาณ7ตัวก่อนแล้วกันนะครับ มีหลายตัวอยู่นะครับ แต่ก็จะถ่ายให้ดูเชลยที่ ต่อมาได้ โซนไล่ขิงทรงขนองนะครับ ว่ามีเนื้อตัวเป็นยังไงนะครับ มีแต่นกสวยๆนะครับ นกตัว เท่าๆกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ก็คือลูกนกนะครับที่ผม ป้อนเล่นนะครับ จับได้ครับ จับเล่นได้ ตัวนี้เป็นนกเล่นคนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเชลยกันดีกว่าครับ ตัวนี้มันเอาไว้หยอกเล่นนะครับ เอาลูกเอาโชว์หน่อย กระดิกปีกใส่เลยอ่ะ เร็ว นี่นะครับ การเลี้ยงนกนะครับ ถ้าดูแลเอาใจใส่ดีๆนะครับเลี้ยงไม่ยากนะครับ นี่นะครับ เอา เจ้าโชคดีนะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อเอาจิก เป็นนกป่าร้อยนะครับ ไม่ใช่ลูกผสมนะครับ ผมมาเล่นกับเขาจนชินนะครับนี่ เล่นมือเล่นมือเอ้า เจ้าไหนเนาะตัวนี้เสียงกลางนะครับคารมดีด้วยนะครับเจ้าตัวนี้ ก็ว่าจะทำเป็นนกต่ออยู่ เดี๋ยวไปชมเฉลยกันดีกว่าครับ มาชมเฉลยตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เจ้าบัวแต้มนะครับ ตัวนี้นี่จัดเลยครับตัวนี้เสียง เล็กไปกลางนะครับ เรียกทีๆนะครับคูหองๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้มีคารมนะครับเจ้าบัวแต้ม ลายสนับปีก นี่นะครับนกโซนไล่ขิงทรงขนองนะครับ ดูหน้าตาตัวนี้เป็นเจ้าถิ่นนะครับ ไล่ตีตัวอื่นไปเรื่อยนะครับนี่ มีเสี้ยนสอมีบัวแต้มครบเซตนะครับ นี่นะครับ ร่องรอยการติดพเนียด ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ ถือว่าเด็ดสุดนะครับ ในวันนั้นนะครับใน5แต้มนั้นนะครับ มีเสี้ยนสอมีบัวแต้มลายสนับปีก สวยทุกตัวนะครับนกโซนนั้น จะลายสนับปีกคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ นี่นะครับลักษณะ ตัวนี้ขาลมนะครับ เสียงดีคูเสียงหองขันโยนเพาะนะครับ แข้งขานี่ใหญ่นะครับนกเป็นนกที่สมบูรณ์เลยล่ะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งขุนพลนะครับตัวนี้มันได้น่าจะเป็นแต้มที่5นะครับ ตัวนี้เสียงจัดเลยครับจี๊ดเลยตัวนี้ เสียงเข่งบอกจี๊ดเลยตัวนี้ ลายสวยตัวนี้นิ่งนะครับตัวนี้นิ่งมากๆ เป็นนกกุกเดียวเสียงเล็กนะครับเสียงเล็กไปกลาง คูเสียงหองๆเลยครับตัวนี้เป็นแต้มที่5นะครับ นี่นะครับ นิ่งครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูตัวที่3กันนะครับ ตัวที่3เฉลยไล่ขิงทรงขนอง ก็มาดูเฉลยตัวที่3นะครับ ตัวนี้ นิ่งครับตัวนี้นิ่งลายสวยนะครับนกทรง นะครับสังเกตดูจะ ลักษณะ ไม่ต่างกันนะครับตัวประมาณ นะครับพอๆกันนะครับ ตัวกลางๆนะครับ ไซส์กลางๆนี่นะครับ นกโซนนี้ถิ่นนี้นี่ลายสวยทุกตัวนะครับ นี่แหละครับ เสียงดีทุกตัวนะครับย้ำเลยครับ5ตัววันนั้นเป็นนกถิ่นหวงนะครับ มาดู เดี๋ยวมาดูตัวที่4กันนะครับ ตัวที่4ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวที่เซียนเข่งต่อได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ พอจำไม่แม่นนะครับจำได้แค่เจ้าบัวแต้มนะครับแล้วก็ เจ้าตัวที่5นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ นกโซนนี้สวยทุกตัว นี่ครับตัวนี้ยังขนยังไม่เลี่ยมเท่าไหร่นะครับ โดนพะเนียด แต่ตัวนี้ลายสนับปีกซ้อนกันดีนะครับ มาอยู่กรงใบเล็กนะครับกรงของอาจารย์บุตรนะครับเอามาวันนั้น ไม่มีกรงใส่นกชำก็ ขอยืมใส่ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ตัวที่4นะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมตัวที่5นะครับ ตัวที่4นี่ลายสนับปีกซ้อนกันดีนะครับ นี่ เห็นชัดไหมเนาะ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูตัวที่5กันนะครับเชลยไล่ขิงทรงขนอง มาดูเชลยตัวที่5นะครับ ตัวนี้สวยเลยครับ แข้งใหญ่ดีนะครับแข้งกลมมนดีนะครับ ลายสนับปีกก็ นี่แหละครับ แข้งอุ้มๆนะครับ เป็นนกที่สมบูรณ์นะครับนกค่อนข้างสมบูรณ์เลยถิ่นนั้น นกถิ่นหวงนะครับถิ่นหวง <laughs> ถิ่นโลกสวยนะครับได้มา5แต้ม นะครับของเซียนเข่งแต้มหนึ่งนะครับผม4มาอัปเดตเฉลยกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเฉลยทั้ง5ตัวนี้ผมเปิดแบ่งนะครับ เอาไปเลี้ยงไปชำลองดูนะครับ มีแต่เสียงดีๆนะครับมีแต่เสียงเล็กไปกลางเสียงกลางๆนะครับ เจ้าบัวแต้มเซียนสอตัวนั้นนะเด็ดกว่าเพื่อนนะครับ แต่ถ้าใครสนใจทั้ง5ขุนพลนี้ก็จัดไปเลยนะครับ ตัวละ3ใบแดงนะครับ แล้วก็มาดูอีก1ขุนพลนะครับตัวนี้ ยังไม่ได้เปิดแบ่งนะครับรอฟังคารมก่อนนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับ ตัวนี้ เขาว่าคารมจัดนะครับ ไปต่อได้ นะครับ เมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับ หมายคารมจัดนะครับแต่ผม จะ ลองเลี้ยงลองชำดูก่อนนะครับนี่ไซส์เบิ้งเลยครับตัวนี้ เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ ใส่ปลอกขาสีน้ำเงินไว้เลยตัวนี้ สวยนะครับหลังชิดดีนะครับลายสนับปีกใหญ่ นี่นะครับ ก็เอาเป็นว่า5ตัวนะครับ5ขุนพลที่ผมจะ ถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ ถ้าเกิดมีอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับลองไปเลี้ยงไปชำดูนะครับ ตัวละ3ใบแดงนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ หรือถ้าใครเหมาหมดทั้ง5ตัวเลยก็ ผมจัดไปนะครับ5ตัว1ใบเทานะครับไม่รวมส่ง นะครับถ้าคัดแยกเป็นตัวก็ตัวละ3แดงนะครับ ส่วนตัวนี้จะรอฟังนะครับรอฟังเสียง รอฟังคารมดูก่อนครับตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่นะครับ มีนกเสียงกลางไปใหญ่หลายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดแบ่ง รอให้มั่นใจก่อนครับ รอให้นกนิ่งๆก่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับปี 2568 เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อนกคลิปเปิดแบ่งนกเรื่อยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปกับเจ้าเบอร์ 5 นะครับ